สวัสดีครับ ตุลครับ ภากร ธนศรีวณิชชัยครับผม ก็ทำสนามกอล์ฟทำรีสอร์ทมีที่ตรงบางนาแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับ อยากเป็นแบบนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เรามีที่ดินอยู่เป็นของที่บ้านครับตรงริมถนนบางนาตราดครับที่มันค่อนข้างจะมี potential สูงเราก็อยากจะทำเป็นเหมือนแบบคล้ายๆตลาดให้หมู่บ้านคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยคือเขาต้องการจะมาซื้อของสดซื้อของกินตอนกลางคืนเขาสามารถแบบมีที่จับจ่ายซื้อของเพราะว่าบางนาเนี่ยเป็นบริเวณที่โหต้องบอกว่ากำลังเติบโตเลยแล้วคนอยู่เยอะมากตลาดสดมันก็อาจจะดูสกปรกเนี่ยเราทำยังไงให้มันดูแบบดูสะอาดดูน่ากินหน้าตลาดอาจจะมีรถกอล์ฟสแกน QR code เข้าไปรับส่งคนในหมู่บ้าน ยังเป็นเรื่องที่คุยกันในครอบครัวอยู่ครับว่าจะกี่ล้านเพราะว่าเราก็ยังเด็กครับแต่ว่าเราไม่ได้อยากเริ่มจากเยอะมากถ้า เป็น high-end ขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องมีหลักแบบหลายร้อยหน่อยหลายร้อยล้าน ลองไปติดตามเอาใจช่วยผมหน่อยนะครับก็ดูว่าแต่ละวีผมจะพัฒนาอะไรได้บ้างนะครับ